เป็นค่ายน้องใหม่ไฟแรงในเครือแกรมมี่ที่มีผลงานที่น่าจับตามองอยู่ในขณะนี้สำหรับค่าย Frontage ที่เปิดตัวด้วยโปรเจกต์ Frontage Luggage ออกมาให้แฟนเพลงได้ฮือฮากันแล้วตั้งแต่ต้นปี ล่าสุด Frontage ได้ทำการเปิดซิงพระเอกหนุ่มสุดฮอต สน ยุคส่งไพศาลให้สลัดคราบพระเอกหันมาจับไมค์ร้องเพลงในชื่อ เริ่มต้นรักกันใหม่เป็นครั้งแรกในชีวิต ซึ่งถือเป็นซิงเกิลที่ สาม ในอัลบั้ม Frontage Luggage นี้ค่ะ
ระหว่างเราต้องแยกทาง กับการเริ่มต้น รักกันใหม่ บอกหน่อยอย่างไหนมันเปลืองหัวใจ
แปลงร่างจากพระเอกมาดหล่อมาจับไมค์เป็นนักร้อง และดูหนุ่มสนจะออกอาการเคอะเขินอยู่พอสมควร แต่แอบกระซิบมาว่าหนุ่มสนเขาก็ตั้งใจฝึกซ้อมเป็นอย่างหนัก เพื่อถ่ายทอดอารมณ์ของเพลงนี้ออกมาให้ได้ดีที่สุดสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของหนุ่มสุดฮอตสนยุคส่งไพศาลติดตามฟังเพลงเริ่มต้นรักกันใหม่ได้แล้ววันนี้ ส่วนมิวสิกวิดีโอเขาก็กำลังซุ่มถ่ายทำออกมาให้ได้ชมกัน ซึ่งถ้าหากเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่ รับรองว่าเพื่อนๆช่องป๊อปจะได้ชมกันอย่างแน่นอน ติดตามอัปเดตข่าวคราวความเคลื่อนไหวและร่วมส่งกำลังใจให้สนได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ฟรอนเทจมิวสิกเลเบิล ดอท คอม ค่ะ
คุณคือใคร
ระหว่างเราต้องแยกทาง กับการเริ่มต้น รักกันใหม่ บอกหน่อยอย่างไหนมันเปลืองหัวใจ
Audio Jungle.